อันนี้เป็นผลไม้ป่านะครับ กินได้นะครับ ก็เรียกลูกหวายนะครับ ลูกหวายเนี่ยกินได้นะครับ อันนี้ที่มาของ ไม้เรียวหรือไม้หวายนะครับ ครูสมัยก่อนก็ใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เหลานะครับ ที่ไปทำโทษเด็กเนี่ยไม้หวายนี่คือที่มาใช่
จริงเหรอ
เนี่ยไม้หมายไม้หวายเขาเขาไปเหลาไว้
อ๋อ
แล้วมันมันมันจะสวยเลย
เราหนามออกเหรอ
พอเหลาปั๊บเนี่ย มันมันจะสวยนะ มันจะสวยนะเป็นไม้เรียวไม้หวายอ่ะ
อ๋อ
นี่ที่เขาเรียกไม้หวายอ่ะตี
นี่เหรอใช่เหรอ
ใช่อะไปตีเด็กทำโทษครูสมัยก่อน
จริงเหรอ
ก็ไม้หวายเนี่ยก็เหลาจากเนี่ยนะแล้วมันจะสวยเนื้อข้างในอ่ะ
เราหนามแบบนี้เลยเหรอพี่
ก็เหลาแล้วก็มันมันจะเหลือแต่ไอ เนื้อไม้ข้างในอ่ะมันจะสวยนะเคยเห็นไหมอ่ะไม้ไม้ไม้หวายไม้เรียวอ่ะ
เคยเห็นเคยเห็น
นี่แหละ ก็ทำจากนี้แหละ
แต่ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่านี่คือ
นี่นี่พอลอกออกหมดอ่ะมันมันจะสวย
อ๋อ
มันจะสวย
ไม่อ่ะโดนตีบ่อยเหรอ
ไม่ก็ไม้ไม้หวายไม้เรียวที่เขาบอกอ่ะไม้เรียวก็คือทำจากไม้หวาย
อ๋อ แล้วเขาก็มาปอกแบบนี้เหรอพี่
เขาเหลาเลย
อ๋อเขาเหลาเหลา
เหลาเหลาเหลาแล้วตากแดด
อืม
แล้วมันจะเป็นทรงมันจะกลม
เออ
คือมันจะ
เออ
ไม้เรียวอ่ะไม้หวาย
อันนี้ค่อยมาดูกันตอนมันสุกเนาะว่าจะกินยังไงเนาะ โอเคค่ะ